นะคะ เฮงๆนะคะแม่
มองลงไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อยู่ด้านข้างกำแพง
มาเดี๋ยวจะดูจะให้ capture
ตามสายแม่สีดวงตะวันออก นะก็อยู่ด้านนู้น319 ปีด้วยกัน คุ้มตรงนี้เป็นคุ้มที่พักเท้านอน
ใบแรกก็คือเป็นใบเขียวทุกคนชอบใบไหนตามใบนั้น ไม่ชอบไม่ต้องตาม ชอบเลขอะไรตามเลขนั้นเอาที่ไหว นะคะเจนุกรู้ตัวว่าเจนุกอาจจะให้เลขเยอะชอบเลขอะไรชอบเลขตามเลขนั้น นะคะ มันขึ้นอยู่แต่ดวงของแต่ละคนนะคะเพราะว่าเจนุกไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไร นะคะใบแรกคือใบเขียวนะคะก็ เจนุกก็ฟัน0นะคะ3ตัวคือ460 490นะคะ60 61 81 03 08 07 09 09 06นะคะก็ระวังด้วย30ก็น่ากลัว มา โอเคนะแล้วก็เลขฝันค่ะ29ระวัง26ด้วยนะ แล้วแต่ทุกคนถ้าซื้อ29ได้ก็ซื้อนะคะ มานะคะชอบใบไหนตามใบนั้นค่ะชอบใบไหนถูกโฉลกใบไหนตามใบนั้นค่ะ มา3ตัวสายด่วนนะคะชอบตามไม่ชอบผ่าน
แต่เมื่อมาถึงตรงนั้นเท่านั้นไม่ทราบว่าสาเหตุอันใด อยู่ๆก็ไฟลุกขึ้นมาแล้วก็ระเบิด ที่สอง ก็พูดถึงแก่ ขอเชิญผู้ที่นั่งเขตบันไดลงทำต้นไม้ร่วม ของโครงการครับ
นะคะทันไหม ไม่รู้นะชอบเลขอะไรตามเลขนั้นนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไร
ที่